เช็คด่วนคุณฟังไว้นะ ใครที่มีเลข สี่เจ็ด อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ ก่อนที่จะไปฟังความหมายแต่ละตำแหน่งของเลข สี่เจ็ด ฝากกดหัวใจและคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์กดเซฟไว้ดูหรือกดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ทราบถึงความหมายของคู่เลข สี่เจ็ด นะครับ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตผมธนภัทรเทวทำนาย
คู่เลข สี่เจ็ด นะครับ หรือคู่สมพลนี้นะครับ ด้วยพลังงานของดาวพุธและดาวเสาร์นะครับ มาอยู่ในตำแหน่งของความรักนะครับ จะมีผลให้ทำให้ปรึกษาคนรักได้ดีนะครับ แต่บางครั้งพูดทิ่มแทงจิตใจได้เจ็บปวดมากนะครับ บางทีก็พูดแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับ ถือว่าเป็นคนที่ปากคอเราะร้ายนะครับ ชอบใช้วาจาเชือดเฉือนบาดใจคู่รัก อาจจะไม่เหมาะถ้ามีเลขนี้อยู่ในตำแหน่งคู่รักนะครับก็ต้องพิจารณาตามเหตุความเหมาะสมและจุดเชื่อมของเลขด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นคนขยันขันแข็งทำงานเก่งเอาจริงเอาจังนะ คู่เลข สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เป็นเลขพอใช้ได้นะครับ ต้องดูจุดเชื่อมของเลขอื่นๆด้วยนะครับ แต่ไม่ควรใช้เลยคืออยู่ในตำแหน่งของความรักก็คือ สอง ตัวท้ายนะครับ ส่วนท่านใดต้องการที่จะให้อาจารย์เช็คเบอร์ให้ก็สามารถที่จะคลิกที่โปรไฟล์แล้วก็ทักมาหาอาจารย์ได้นะครับ